สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน เซลล์ประสาท
เซลล์ประสาทกันนะคะ ตรงนี้เลย
เราจะเริ่มจากตัวที่ควบคุมระบบทั้งหมดก่อนนั่นก็คืออะไรคะ
นิวเคลียสค่ะ
กินเลย ดูเหมือนว่าตัวเซลล์ของเราก็จะหายไปแล้วนะคะ ตัวเซลล์มีหน้าที่นำออร์แกเนลและนิวเคลียสต่างๆมารวมกัน ต่อไป
ใครส่งให้มา
เดนไดรท์ค่ะ มีหน้าที่นำกระแสประสาทไปยังเซลล์อื่นๆ
ไม่เขี่ยขี้หู
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
แล้วกินทำไม
อร่อย
นะต่อไป
กินก่อน เอออธิบายค่ะ
ต่อไปแอกซอนมีหน้าที่ นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ไปยังตัวเซลล์ประสาท
เออเออเออ ต่อไป
ต่อไปใยประสาทมีสองแบบ
ต่อไป
คือเดนไดรต์และแอกซอน
เอา เอา
อันนี้ก็เป็นเดนไดแค่ตัวใหญ่กว่าค่ะ
เอออยากให้หมดเลย
เอาขอมือไว้ด้วย
พอแล้วแม่สวัสดีค่ะ
ขอลง เดี๋ยวขอลงกลางเถอะเพียงเท่านี้
ติด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คอ
บ๊ายบาย